สวัสดีค่ะ พบกับนิ้งในช่อง The Ning Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในรายการผอมเลยเคยผอมแล้ว อี พี เก้า ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูคลุกฝุ่นนะคะ งงไหมคะว่ามันคืออะไร อันนี้นะคะ ส่วนประกอบของเราก็คือมีหมูเนื้อหมูนะคะ แล้วก็มีซอสผงปรุงรส มีรสชาติปาปริก้า บาร์บีคิว แล้วก็รสชีสนะคะ แล้วก็แป้งชุบทอด แล้วก็ไม้จิ้มฟันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะหั่นหมูให้เป็นชิ้นเป็นลูกเต๋าก่อนนะคะ ถ้าเราหั่นหมูตอนที่แบบเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ หมูมันจะหั่นง่ายมากเลยค่ะ เริ่มละลายแล้วนะคะ เป็นลูกเต๋าแบบชิ้นสวยมาก นี่นะคะ หน้าตาหมูที่เราหั่นออกมาได้ค่ะ เอาไปล้างมาแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็เอามาเสียบไม้ค่ะ เสียบไม้แหลมอย่างนี้นะคะค่ะ และนี่นะคะ หมูที่เราเสียบไม้ไว้แล้วค่ะ อันไหนชิ้นใหญ่เราก็แบบเสียบอันเดียวก็ได้นะคะ นี่ปกติเราก็ทำแบบนี้ เสียบสองชิ้นนะคะ แต่ขั้นตอนต่อไปเราเอาไปคลุกแป้งแล้วก็เอาลงไปทอดกันค่ะและนี่นะคะคือหมูที่เราคลุกแป้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไปทอดได้เลยนะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เตรียมการทอดหมูของเราค่ะ ใส่แป้งเพื่อไม่ให้หมูติดกระทะนะคะ โอ้ย จากนั้นใส่หมูลงไปเลยค่ะ แล้วก็เขี่ยไม่ให้หมูติดกันนะคะนี่นะคะ เราก็ทอดให้หมูของเราเหลืองอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ สีสวยมาก ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่เราหมูใส่อันนี้ แล้วเราก็เลย Nope. แล้วเราก็โรยผงปรุงรสของเราเลยค่ะ ซอสผงปรุงรสนะคะ อันนี้รสชีสค่ะ ก็โรยไปเลย ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วแต่ความชอบ พออย่างนี้แล้วเราก็นี่ เช็คเช็คเช็ค อือหือ หอมมาก อันนี้รสชีสนะคะ นี่ เสร็จแล้ว แล้วก็ ก็เอาใส่จาน นี่นะคะ ต่อไปรสปาปริก้าค่ะ โรยไปเลย อืม ก็ปิดฝาค่ะ ก็เขย่า นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่งรสค่ะ เหลืออีกหนึ่งรสค่ะ รสอะไรคะ
มันเครื่อง
<laughs> รสบาร์บีคิวนะคะ ไม่หอม รสบาร์บีคิวหอม
อืมอร่อย
กินแล้วเหรอ
อร่อย
อ่ะ นี่นะคะ รสบาร์บีคิว ก็เขย่าเลย อืม หอมมาก นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาของหมูคลุกฝุ่นของเรานะคะ กินง่ายด้วยค่ะ นี่ อย่างนี้แล้วก็ อืมอร่อยอร่อย มีรสปาปริก้า ไปทำกินกันได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้กินไม่ได้ <laughs> เราขโมยดอกไม้แม่มา ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเลยนะคะ จะถึงร้อยซับแล้วค่ะ ดีใจ นี่นะคะ หน้าตาของหมูคลุกฝุ่นของเราค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง The Ning Channel ของเราด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าเราทำได้เดี๋ยวเราจะทำเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย